จบอ่ะน้องหนึ่งกับพี่ได้ไง ล่อกันด้วยนะ
忍道を守ること。
นี่พี่ตรงนี้
これはそして信念な。
เอามาเอามา <coughs> นั่น ตัวจริงเหรอฮะ
Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know, I swear I should go, no, I don't wanna let you down.
โอเมนโอเมนพี่เล่นไม่ค่อยเก่ง พี่ต้องเอามอทอสดีกว่า เอาตัวพี่ทำไมเอ้ยอยากเล่น
Brighter tomorrow.
ไอริ fubuki เอาไง
この戦に命を懸ける。
เอารองเท้าวิ่งไวดีกว่า นึกไม่ออกก็จะเล่นตัวอะไร <laughs> เด็กมันห้าว เดี๋ยวเจอเด็กมันห้าวนะไม่ค่อยถนัด1-1นะ โอ้ย ทำไมพวกนี้ชอบเล่น1-1ฮะ มีคนจะให้บัตรทูพี่ เดี๋ยว
Welcome to Arena of Valor.
โอนตังเข้า บัญชีเลยนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น มีคนบอกว่า น้องไม่ชนะพี่หรอก 1-1 กับพี่อะต้องเก่งกว่านี้ก่อน
Minions will be deployed in 3 seconds. Prepare to engage.
蝶一つ、飛べども飛べども、石原なり。
ยืนยันว่าเธอเหมือนกัน กับฉันไปเพื่ออะไรโอ้ย โอ้ยเปิดแทงป้อมโอ้ไม่ลงโอ้ยตายตายตาย
忍びであれば、
เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน
誰しも秘密は抱えているもの。
น้องสู้พี่ไม่ได้หรอก
風魔手裏剣。
อืม จบอ่ะน้องหนึ่งกับพี่ได้ไง
敵将
ฝีมือเราต่างกัน มีเด็กมาท้า เดี๋ยวเจอเด็กเอ๋ยเด็กเอ๋ยเด็กน้อย มา
風魔手裏剣。
เห็นละเห็นละ หนึ่งหนึ่งกับพี่หนึ่งหนึ่งกับพี่ โอ๊ยเลือดมันเด้งไง ลองกับผมด้วยได้ พี่ฟอร์เรนไหม พี่เล่นไม่ฟอร์เรนไม่เป็นนะ
忍びにとって一番の敵。それはおごり。
เด็กมันห้าว อ่ะ เดี๋ยวเด็ก มันจะจบเกมเร็วไปเปล่า
人道を守る。これは我が責務。そして信念なり。
ต้องหลอกล่อเด็ก ให้เด็กมันออกมา มันไม่รู้หรอกอยู่ตรงนี้ หนูอยู่ตรงนี้ค่ะ หนึ่งหนึ่งกับผมด้วยได้
苦境の時こそ、努力あるのみ。転戦。
You can't say no. Demons blood still the best.
มาจ้า อืม เด็กมันห้าว เด็กมันห้าว <laughs> เด็กน้อยมาสิ
蝶一つ、
เด็กมันห้าวอ่ะอ้าวสิ
飛べども飛べども、石原なり。
เจอไอริคิมุจิของพี่ไปตายหมด ตายเรียบ
忍びであれば、
<laughs> มันไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ตรงนี้
誰しも秘密は抱えているもの。
มันรู้ โอ้ยมันเลื่อนมันเด้งแล้วมันเด้ง ไอริคิมุจิมา มา ฮะ เด็กมันห้าว เด็กมันห้าว อ่ะให้อีกให้อีกอ่ะ ผมเชิญล่วงหน้าไปแล้วโอเค อ่ะ เอาสิเด็กจ๋าเด็กเอ๋ยเด็กน้อยเอาสิ น้องทำอะไรได้มาเอามาให้หมด
人道を守ること。これは我が責務。
มาเด็กเอ๋ยเด็กน้อย
そして信念なり。
อยู่ไหนมันอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
苦境の時こそ、努力あるのみ。
เอาทำไมไม่ออกมาเด็กเอ๋ย น้องหาย
忍びにとって一番の敵。それはおごり。
โอ้ยอันตีผิด มือลั่นมือลั่น
転戦。
ฟอรินนะฟอรินพี่เล่นไม่เป็น มาเด็กเอ๋ยเด็กน้อยมาสิมาสิเด็กเอ๋ยเด็กน้อย
忍びであれば、
จบยังน้องจบ
誰
<laughs> น้องระเบิดตัวยอมแพ้พี่เลยเหรอ เอาสิเอาสิ เอาสิเอายังเล่นไม่ยังไม่นั้นเลยน้องมา เจอไอริ fubuki ของพี่เข้าไปยอมแพ้โดยการระเบิดตัวเลยเอาสิ
転戦。
เดี๋ยวพี่หลอกล่อกันด้วยนะ
人道を守ること。
นี่พี่ตรงนี้
これは我が、そして信念なり。
เอามาเอามาเอามาอีก โอเค <laughs> ไอริ fubuki ของพี่เข้าไป ตายซะ จบนะจบนะจบนะเด็กๆต้องไปฝึกมาใหม่ก่อน เด็กมันห้าวเมื่อกี้อ่ะสั่งสอนซะหน่อย <laughs> พี่ขนาดพี่เล่น1-1ไม่เก่งนะเนี่ยแต่พี่ก็โชว์ฝีมือโหดมาก เข้าไปฆ่าในป้อมเลย
Welcome to Arena of Valor.
มา แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นคุ้น คุณบอกว่า ไม่คิดอะไร
Minions will be deployed in 3 seconds.
งั้นว่าแค่เพื่อนกัน
Prepare to engage.
ได้ได้ถ้าน้องเต้เข้าทางกับฟอเรนก็ได้
Holds the truth about this world.
อย่านะอย่านะเด็กมันห้าวนะ ห้าวร้องไห้นะเด็กมันห้าวนะ เอาสิ โอ้มันคุมเลือดมันคุมเลือด แกบางอาจมาคุมเลือดกับพี่เหรอฮะ โอ้โนโน ซีซี พี่คุมเลือดแล้ว ฉันได้เชื่ออะไร <laughs> สู้พี่ไม่ได้สิ พี่โหดกว่านะ แฟนใหม่เธอมาคุณบอกว่าไม่คิดอะไร
I will bring victory wherever I go.
พี่เอาเลือดกันแป๊บนึง เอาสิเอาสิเอาสิน้อง MLN เอาเราสองคนมาสู้กัน โอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ย โอ้สู้น้องไม่ได้อ๋อใครเปิดอันตีก่อนแพ้ตัวนี้
Magic creates
รู้แล้ว
as much as it destroys.
มา แกตาย พักพัก อู้ทำไมมันแรงกว่าพี่อ่ะ อ๋อมันออกรองเท้ากันเวทนี่เอง เหลือเหอะ เดี๋ยว เจอกัน
The more I know, the more I realize how ignorant.
โอ้ยโดนผลักโดนผลักตื่นตื่นตื่นโอ้ยมึนมึนมึน โอ้บางอาจ นี่ เฮ้ยทำไมเลือดมันอันนั้นกว่า โอ้ยเริ่มโดนกด ใครเชียร์พี่กดหนึ่ง ใครเชียร์คนตรงข้ามกดสองโอ้ยแรงแรงแรง นี่โอเคมีคนเชียร์พี่ด้วย อ๋อรู้แล้วใครปลดอันตีก่อนแพ้นะแน่จริงแกปลดอันตีสิ แกเจอนะแกปลดอันตีนะ แกแพ้นะแกปลดอันตีนะ อ๋อมีคนเชียร์ทีมตรงข้ามด้วย โอ้โน
What goes up?
อย่าห้าวอย่าห้าวหนูอย่าห้าว อีหนูอย่าห้าวอย่าห้าวกับพี่โอ้ปักผัก skill ก็ไม่โดน โอ้ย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 ตายตายตาย
สาครติดโควิดไป500กว่าคนมึงว่าเปล่าบอกอนุทินมึงบอกว่าไม่ล็อกดาวน์ประเทศว่าไป บอกอนุทินมึงโกงมึงอะไร
What goes up? Get out of my way! In the name of magic!
ใจ โควิดลั่นโควิดจะเอาอยู่ว่าสัตว์โอ้
อืม อือหือ เปิดก่อนเสียเปรียบไม่ใช่เปิดก่อนได้เปรียบนะ
It is my duty to protect you.
เดี๋ยว
In the name of magic!
สุ่มเอา สุ่มเอาคืออะไรอะ
I will bring victory wherever I go.
ได้ตาหน้าหมด3-3ก็ได้ มีคนอยากเล่น1-1ไหม
What goes up? Get out of my way! Onward! World is better without you! Get out of my way! In the name of magic! Onward!
คนดูแค่หนึ่งคนเองเออจริง
Magic creates as much as it destroys.
อ๋อสุ่มเอาแล้วให้พี่สร้างห้องแล้วบอกเลย ยังไงอะ ไม่เข้าใจ มันเลื่อนน้อยหรือยัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยเอ็นติพี่ไม่พอ
Onward!
พี่จุ๊กพี่จุ๊กพี่จุ๊ก โอ้ฉีดสิพี่ถ้าจะฉีดใส่ขนาดนี้ ต้องยอมแล้วล่ะพี่ต้องยอมแล้ว เด็กมันห้าวนะ
The more I know,
เด็กสองตัวนี้ มันห้าว โอ้โห
how ignorant I am.
มันไม่ตายอ่ะเมื่อกี้อ่ะ อ๋อตังมันนำ อันติมันเร็วกว่าพี่
Magic holds the truth about this world.
อ๋อใครดีแรกตัวปลอมตัวจริงรู้แล้ว
It is my duty to protect you.
หยุด อย่านะอย่า ตัวจริงเขาจะ ออมมือให้ศัตรูสิดีใจไปก่อน
What goes up?
นั่น
Do you see how
ตัวจริงเหรอฮะ ฮะ ตัวจริงคืออะไรใครคือตัวจริง อย่าร้องไห้นะหนูอย่าร้องไห้นะ เอาสิ
In the name of magic! What goes up? Onward! Blockade!
อืม เอาสิ ไอโนไอโน ไอโนไอโน
Get out of my way! The more I know, the more I realize how ignorant I am. What goes up? No one can stop.
โอ้ยพี่กดอันตีผิดอย่ามาใกล้พี่อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้พี่พี่มือลั่นกดอันตีผิด อย่ามาใกล้ฉันโอ้ยขอเลือดขอเลือด โอเค อย่าเข้ามาใกล้ฉัน ในรัศมี100 เมตร
I will bring victory wherever I go.
อืม เอาแลกกัน
In the name of magic!
อย่างไรใครคือตัวจริงใครคือตัวจริง ตัวบอลกลับบ้านกลับบ้านไปซะ กลับไปนอนอยู่บ้านนะเด็กๆ
Onward!
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเกือบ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 ตาย ออกแบบตีบ้านแป๊บนึง ตีคีก่อน
Magic holds the truth about this world.
แบบตีบ้านขอ โดนขอแบบตีตีตี เฟนเลียเฟนเลียทุด ออกแบบตีบ้านอะไรคีบไม่ดัน คีบบ้านอยู่นี่ ฉันจะตีบ้านเขา โอเคโอเค ตีตีตีเฟนเลียทุดเฟนเลียทุด
Magic creates
ไปกัน โอ้ยพี่
as much as it destroys.
พี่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 ไม่ไหว โอ้ย ทิ้งทิ้ง โอเคโอเคโอเค พี่หลบแล้วพี่หลบแล้ว เฟนเลียทูตตังไม่พอ เศร้า พี่ลนลานด้วยแหละตีบ้านขึ้นบ้านไม่ได้มีน่ะพี่แบบไม่ค่อย มาแล้ว พี่ดูดเลือดมันอยู่
I will bring victory wherever I go.
อ๋อมันลอกเลียนแบบพี่อ่ะ เดี๋ยวชนะอยู่ที่บ้าน ว้าย เปิดอันติตีป้อมเลยโอเคได้แล้วได้แล้ว เอาจริงเหรอ เศร้าอ่ะเราไม่รู้อะไรซะแล้วพี่วางแผนมานานแล้ว ดูด้วยดูด้วย
Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know, swear I should go now. I don't wanna let you down.